สวัสดีครับ FC ช่อง ไทข่าพาล่าสมบัตินะครับ ก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะมา ดูธนบัตรชนิดราคา 100 บาทของรัชกาลที่10นะครับ เป็นธนบัตรที่ระลึกนะครับ ธนบัตรชนิดนี้ ออกใน เขาเรียกว่าวโรกาสนะครับ พิธีบรมราชาภิเษกของในหลวงรัชกาลที่10นะครับ จะออกพร้อมกับธนบัตรชนิดราคา 1,000 บาทนะครับ มีการจำหน่ายจ่ายแจก จำหน่ายจ่ายแลกนะครับ ก็ในปีพุทธศักราช 2562 นะครับ ทุกวันนี้ในสารบบจะไม่มีนะครับ วันนี้โชคดีนะครับผมถือว่าผมโชคดี ผมไปเติมน้ำมัน แล้วก็ได้รับเป็นเงินทอนนะครับ ได้รับเป็นธนบัตรที่ทอนมาไอเราเอ๊ะ นึกตกใจนะครับอ่ะธนบัตรปลอมหรือเปล่า เอามาดูดีๆ อ๋อจำได้ละนะครับ เป็นธนบัตรที่ เป็นที่ระลึกของในหลวงรัชกาลที่10 มาดูรายละเอียด นะครับ ธนบัตร รัชกาลที่10นี่นะเป็นพูดง่ายๆคือเป็นธนบัตรแบบที่17นะครับ แบบปัจจุบัน ทีนี้ข้างล่างนี่ก็เป็นธนบัตรที่ระลึก ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกปีพุทธศักราช 2562 นะครับ ทีนี้ขนาดนะครับ ขนาดจะอยู่ที่ 72 คูณ นะครับ ตรงนี้กว้าง 72 ยาว 150 เซนติเมตรนะครับ ออกใช้เมื่อวันที่ 12 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 นะครับ ข้อสังเกตนะครับ กลุ่มดาวยูเรอันที่ป้องกันการปลอมแปลงจะไม่มีนะฮะนะ ถ้าเราดูนะครับ เพราะว่าธนบัตรชนิดนี้เป็นธนบัตรที่ระลึกแต่ก็สามารถใช้หนี้ได้ตามกฎหมายนะครับ อย่างที่ผมได้เกริ่นในตอนต้นนะครับ ผมได้รับทอนมาจาก ปั๊มน้ำมัน นะครับแห่งหนึ่งนะครับ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดทางด้านหน้ากันนะครับ นี่นะครับผมขออนุญาต ใช้ปากกาชี้นะครับ ทางด้านหน้านี่เขาก็ ทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ มีการปรับเปลี่ยน นะครับสำหรับภาพประธานก็ยังเป็นภาพในหลวงรัชกาลที่10เหมือนเดิมนะครับ ลักษณะขนาดก็ เป็นแบบที่17นะครับ แต่ธนบัตรที่ระลึกเนี่ยเขาก็จะ ปรับโทนให้เป็นสีเหลืองนะครับ ซึ่งเป็นสีแห่งวันพระราชสมภพของในหลวงรัชกาลที่10นะครับ เป็นภาพ นะครับ เป็นภาพทีนี้นะครับ ภาพตรานะครับถ้าในธนบัตรแบบ17นี่ก็จะเป็นตราพระจำพระองค์นะครับทีนี้ก็จะเปลี่ยนมาเป็นตรา พระราชพิธี บรมราชาภิเษกนะครับ นี่ ส่วนอย่างอื่นยังเหมือนกันยังเหมือนเดิมนะครับยังเหมือนเดิม นะครับ ทีนี้ทางด้านหน้าก็จะมีการเปลี่ยนอีกฮะเปลี่ยนจากเขาเรียกว่าอันนี้เป็นลายดอก5กลีบนะครับนี่ มาเป็นลายดอกพิกุล นะครับอันนี้คือความแตกต่างนะครับระหว่าง ธนบัตรชนิดราคา100 บาทที่ออกใช้ปกตินะครับแบบที่7แล้วก็ ที่ระลึกนะครับ ทีนี้เรามาดูด้านหลังครับ ทีนี้ด้านหลังนะครับเขาบอกว่า เชิญพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการเสด็จนี่ฮะ เขาเรียกว่า ภาพเสด็จ พระราชดำเนินเลียบพระนครนะครับโดยขบวนพระยุห ยาตราสถลมาศเป็นภาพประธานนะครับตัวเดิมนะครับก็จะเป็น เขาเรียกว่าขออนุญาตนะครับคือรูปรัชกาลที่5แล้วก็รัชกาลที่6นะครับ ทีนี้ก็เปลี่ยนมาเป็น ขบวนพระยุหยาตราทางสถลมาศนะครับเป็นภาพประธาน นะครับทีนี้ก็ เชิญเขาเรียกว่าเชิญพระปฐมราชโองการนะครับมาอยู่ทาง เบื้องขวาล่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ภาพประกอบนะครับก็เป็นภาพพระราชดำเนินเลียบพระนครนะครับนี่ แล้วก็ภาพ เสด็จออกณสีหบัญชร แล้วก็ภาพของประสบนิกร ที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท นะครับแล้วก็ถวายพระพรชัยมงคล ของในหลวงรัชกาลที่10นะครับ ทีนี้ เรามาดู เรื่องของราคานะครับผมคิดว่า FC น่าจะอยากทราบนะครับ สำหรับในเรื่องของราคานั้นนะครับ ก็ถ้าเป็นธนบัตรที่ พิมพ์ผิดพลาดหรือ มีข้อตำหนิก็จะมีนักเล่นนะครับนักเล่นนักสะสมก็เล่นหากันอยู่ในหลักพันนะครับแต่ถ้าเป็นปกติธรรมดาอย่างนี้นะครับ ก็ราคาจะอยู่ที่ประมาณ110 บาทนะครับ108 บาท110 บาทประมาณนี้นะครับ ราคายังไม่สูงก็อยากให้ FC เก็บเอาไว้ก่อนนะครับ อดทนรอนะครับ ทีนี้ เรามาดูนะครับตรงนี้นะครับ ลายนะครับนี่ฮะ ถ้าเราสังเกตนะครับ ก็จะมีลายข้างบนและข้างล่างนะครับถ้าเราพับ เข้าหากันนะครับ จะประติดประต่อได้เป็น ไอ้นั่นเดียวกันนะครับเป็นวงเดียวกันนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดู นี่ฮะ ถ้าเราพับขึ้นมาด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ สามารถเช็คได้ว่าธนบัตร ไม่มีการปลอมแปลงนะครับเห็นไหมครับทางด้านหลังนะครับเวลาตัด ถ้าเราพับก็จะสนิทกันนะครับนะ ครับก็เราได้ดูไปแล้วนะครับแล้วก็ได้ทราบถึงราคาแล้วถึงธนบัตร ที่ระลึก รัชกาลที่10นะครับในหลวงรัชกาลที่10นะครับหากใครมีก็เก็บสะสมนะครับตอนนี้ราคายังไม่แพงนะเก็บไว้อีกสักหน่อยนะครับอดทนรอใจเย็นๆนะครับรอสักหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ